สมบัติของฉัน
ใครอนุญาตแกพูดนะฮะ
ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ
ใคร
ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ลงทัน
เจอกัน ใครจะออกตามหาวันพีช พ่อฮะแต่ผมไม่มีเรือนี่นะไม่เป็นไร เรือนะ ข้าไม่ต้องการหรอก ข้า จะพาเจ้าบินไปในอวกาศเลย ไปตามหาวันพีชนอกโลกเลยลูกรักเอ้ย อะแล้วเราจะเอายาที่ไหนเอ้ยอยากรู้เลยอยากรู้เองก็กด subscribe สิกดติดตามแล้วก็รอชมคลิปได้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KimSueChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า 3-2-1 Blast Off Simulator นะครับผมโอเคครับเกมนี้เขาจะให้เรานะครับเติมเชื้อเพลิงใส่จรวดนะครับแล้วก็ให้เราไปสำรวจในเกาะต่างๆนะครับโอเคเรียกว่าน่าสนใจจัดแต่ยังไงก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับเอาละฮะทุกคนเข้ามาปุ๊บเราก็ยืนบนป้ายอันสุดเหย โอ้เรียกว่าเขาก็จะแนะนำให้เราไปตรงจุดสีเหลืองๆหนึ่งจุด นี่ครับดูรอบๆก่อนโอเคนั่นก็คือเกาะที่เราจะต้องไปสำรวจนะครับ ก่อนอื่นเลยฮะเรา ไปหาน้ำมันครับ ซึ่งเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเนี่ยเราต้องขุดจากตรงนี้นะทุกคน ใช่ไหมอ๋อนี่ โอเค โดยการคลิกนะทุกคน โอเคตอนนี้เรามี12อันนะเขาให้เราหา20อันนะทุกคน โอเคนี่ดูตรงนี้ครับได้แล้ว ได้20อันครบ นี่เปล่าวะ เราต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนหรือเปล่าครับ นี่อ๋อนี่เราเติมเชื้อเพลิง เติมเชื้อเพลิงเสร็จ แล้วไงต่อวะ ฟูล็อกเก็ต อะไรเอ่ย ไม่เข้าใจอะฮะ ไปดิเฮ้ย โอ้สวัสดีชาวโลก สวัสดีชาวโลก เฮ้ยมันนับถอยหลังแล้ว
7, 6,
อ๋อขึ้นยังไงวะอ๋อ
4, 3, 2, 1.
อ๋อเฮ้ยบ้านนู้นนับนี่หว่าไม่ใช่บ้านเรา ไม่เป็นไรฮะเราไปก่อน
10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยจรวดต่อด้วยอ้าว แต่แค่นี้เองอ่ะ มันขึ้นไม่ได้ครับ เอาละฮะทุกคนตอนเนี้ยจากที่เราเอาเชื้อเพลิงเนี่ยเก็บเชื้อเพลิงได้สักพักเนี่ย เราก็ต้องทำการซื้อกระเป๋าไว้แล้วเรามีตังค์ประมาณ26 บาทนะนี่นะกระเป๋า เราจะซื้ออะไรได้บ้างมันใช้กระเป๋าค่อนข้างจะแพงนะเราได้อันนี้อันเดียวฮะซื้อไปเลยโอเค ได้มาแล้วทีนี้เราสามารถเก็บเชื้อเพลิงได้ต้อง50อันแน่ เรียกว่าก๊อตจัดจัดโคตรจะก๊อตเลยทุกคนโอเคขอฟาร์มสักแป๊บ ทุกคนฮะ ผมสังเกตเว้ยว่าไอ้พวกเนี่ยมันไม่ยอมหาเชื้อเพลิงเว้ยทุกคน มันยืนคุยกันนานสองนานเว้ยเพราะว่าไงรู้ปะ ว่ามันมีเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยพวกที่ลอยๆเนี่ย ฟาร์มให้มันเว้ยทุกคน เรียกว่าแม่งโคตรจะขี้โกง <laughs> ส่วนเราก็ใช้พลังงานมือกดไปเติดเติดเติดกดไป กดไปกดจนหน้าดำหน้าแดงกันไปหมด ก็ยังไม่มีเชื้อเพลิงที่พอประมาณอยู่ดี แต่ไอ้เจ้าพวกนั้นมีแม่งขี้โกงจริงๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ฟาร์มของเราไปเรื่อยๆ แต่ช้าแต่ชัวร์นะครับทุกคน นี่ อีกหน่อยเราอาจจะมีก็ได้นะฮะ เรียกว่าตอนนี้เรา กำลังฝึกหาเชื้อเพลิงก่อนแล้วก็ต้อง ตอนนี้เราครบแล้ว50เราจะทำการเอาไปเติม เติมไงวะ อันนี้ไม่ใช่ของเรา โอ้ยผิดบ้านอีกแล้วเฮ้ยทุกคน ไอ้หมอนี่มันอยากไปยานเราเว้ยทุกคนได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูพาไปไว้ไอ้น้องไปครับไปครับ โอ้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไปไปไป เดี๋ยวว่ามีผู้โดยสารนะฮะรอบนี้ โอ้โหเจี๊ยบจัด ไปครับ โอ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ เฮ้ยเฮ้ยไกลถึงแล้วไกลถึงแล้วถึงไหม ถึงฮะทุกคน นี่คือเอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยไปเฮ้ย โอเค เราถึงตรงนี้แล้วทุกคนเราเอาเพื่อนมาส่งได้ด้วย โอ้โหเรียกว่าจับจ้าจ้าแล้วเราลงไงนะเฮ้ยขอโดดไปเหรอ โอเคโดดลงไปครับ เราสำรวจเกาะอันแรกได้แล้วแล้วถ้าเราต้องไปทางไหนฮะเราต้องขึ้นไปเอาหีบใช่ไหม โอเค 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 สวยมาถึงเป็นที่เรียบร้อยฮะมันจะมี โอ้สมบัติด้วยกล่องหีบเว้ยเก็บไว้ให้เพื่อน โอเค กูดจอบ แล้วไงฮะโอ้โหได้ตังค์มา500 cash แล้วก็ทำการลงไปใหม่ เออสวย ทำการฟาร์มอ๋อเรามีตังค์700แล้วก็สามารถอัพนู่นอัพนี่ได้แล้วใช่ไหม ไหนดูสิเราซื้ออะไรได้บ้าง โอเค ซื้ออันนี้มา500ปิด โอ้โห นี่เรียกว่าดูดทีนึงได้สามเชื้อเพลิงอะทุกคน เอาจัด โอเคเลยครับ เต็มอย่างเร็ว ไปครับไปไหนวะไหนวะ ไหนยานกูอยู่ไหนวะเนี่ย ยานกูอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่ ทำการเติมเชื้อเพลิงโอเค แล้วก็ ไอ้ตรงนี้คืออะไร reset อ่ะ อ๋อเอามา reset ก่อนปะ โอเคครับก็ไปฟาร์มกันต่อนะเอาละฮะทุกคนครับ หลังจากที่ทำการฟาร์มเชื้อเพลิงมาได้สักพักเนี่ยตอนนี้เรามีเชื้อเพลิงอยู่850อันครับ ทุกคนแล้วสังเกตอะไรไหมครับนี่อยากจะโชว์นี่กระเป๋าใหม่โอ้ใช้ไล่กว่าเดิมเรียกว่าเก็บได้ทีละ75เชื้อเพลิงต่อ1รอบ โอ้โหเรียกว่าโคตรเท่ ดังนี้เราก็จะทำการ to the moon กันไปทุกคนเราจะทำการบินไปยัง สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอเคแล้วก็มันเริ่มกันเลยเอานะ แล้วยังไงต่อโอเคบินไป เอาแล้วไปแล้ว
8, 7, 6,
ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
2, 1.
รอครับ ตดขึ้นมาแล้วตดขึ้นไปแล้ว โอ้ดูครับว่าจะไปไกลได้แค่ไหน ไปไปลูกบินไป <laughs> บินไปนาวดาวเม็กเลยฮัลโหลโอ้ดูท่าดูหน้า ฟินจัดจัด เฮ้ยโอ้ยเริ่มมืดเอ้ยจะถึงเกาะนึงหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับอย่าไปกลัว ไปลูกไปลูก ไปไปอีกนิด เฮ้ยเฮ้ยน่าจะถึงอยู่นะทุกคน โอเคเลยเนี่ย โอ้โหว้าว
ถึงครับถึงแน่นอน เชื้อเพลิงเราเหลือเฟือ โอ้ยโคตรเท่เลย ฟุตไปเกาะนู้นได้เลยเนี่ย โอ้เรียกว่าไปไกลโคตรๆเชื้อเพลิง โอ้โหโคตรสูง จะหลุดนอกโลกแล้วฮะทุกคน เรียกว่าไม่คุ้มเสียจริงๆที่ฟาร์มมาได้จนถึงตรงนี้ โอเค ถึงเกาะนู้นแน่นอน แต่เชื้อเพลิงเรายังไม่หมดเลยดู เชื้อเพลิงเราเหลือ200เอาจัดอะอุ้ย <laughs> ออกนอกโลกแล้วเหรอ โอ้โห ยังมีอีกเหรอเนี่ย
เนี่ยถึงไหมถึงไหม โอ้ย ไม่น่าถึงนะทุกคน น่าจะได้แค่เกาะนี้แหละ โอเคได้โอ้ยแต่ว่า วิวนี้มันสวยจริงเลยข้างบนดูดิ ต่อให้ไม่ถึงเกาะข้างบนฮะแต่ว่าเราอยู่บนนี้ก็ดีอะ อ่ะไปลงไปเก็บของเอออยู่โอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย ร่วง โอ้โหไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรากดขึ้นไปตรงนู้นได้อยู่ โอเคแล้วก็เริ่มฟาร์มตั้งแต่เกาะนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีอะไรให้เก็บปะวะ น่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนะทุกคน โอเค ก็ขึ้นไปฮะ ออบบี้เหรอไม่กลัวอยู่แล้ว มุมนี้ได้อยู่มุมสูงกระโดดกระโดด เอามา สมบัติของข้าเกือบตกเกือบตกตอนระวัดระวังนะสมบัติโกลดีโรเจอร์นี่เอายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ถึงเป็นที่เรียบร้อยฮะ เกาะแห่งท้องฟ้าดูทุกคน โอ้โห ได้สมบัติแห่งสกายเปียมา1ชิ้น เก็บซะเลยกู๊ดบ็อก โอเคโอเคปุ๊บเก็บเสร็จแล้วเราก็ขึ้น ไปข้างบนต่อเพื่อเอาตรงนี้ มันให้เราแก้ไขปัญหาชาวนี้ก่อนเว้ย อ้าวถูกเลย โอ้โห โอเคฮะ ประตูเปิด ได้เรียบร้อยกลับไปที่เดิม แล้วเรามีตังค์ 2,000 ครับ เราจะทำการซื้อกระเป๋าซะหน่อยเนาะ กระเป๋าเราเก็บได้เชื้อเพลิงได้น้อย โอเคฮะดูกระเป๋ากันเอ้ยนี่ไม่ใช่เด็ กระเป๋าอยู่ไหนวะ Rocket Shop อ๋อนี่กระเป๋าอยู่นู่น Backpack Shop เอาสัก 2,000 เลยไหม 2,000 นี่เอา1,000ก่อนแล้วกันตังค์ไม่มี <laughs> แล้วก็ตรงนี้คืออะไรอะ shop อะไรอะ โอ้ยสามารถซื้อจรวดใหม่ได้ เฮ้ยอัพจรวด นี่สัก1,000เพื่อความเท่ ตอนนี้อะไรเอ่ย ได้มา 3,000 แล้วไป โอเค โอเค เตรียมตัวสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอเคฮะ ออกตามล่าหาวันพีชด้วยจรวดอันใหม่ของเรา เปลี่ยนเรือมาแล้ว เอ้ย เปลี่ยนยานมาแล้ว ไปครับ
โหเรียกว่าแรงกว่าเดิมโคตร เรียกว่าจรวดของเรานี่อัปเกรดมานี่รู้สึกว่ามันจะดีกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกคน ฟินจัดถึงไหนเนี่ยนี่คืออะไรเก็บได้เหรอ50เพชรโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะติดจรวดติดเทอร์โบโอ้ my god โอ้โหเรียกว่าติดไฟตัดนี่เอง โอ้ซับไหลอันนี้คืออ๋อเทอร์โบหมดแล้ว อะไรวะ ได้แค่นี้เหรอเทอร์โบ
เฮ้ยทุกคน เราผ่านเกาะผึ้งมาเว้ย เจ้าพวกผึ้งทั้งหลาย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน บอกเลยว่าในนั้นมันต้องมีสมบัติอยู่แน่นอนเลย เกาะผึ้ง เรียกว่าเจอเกาะ monster ผึ้งนะฮะทุกคน แต่ว่ายานของเรามันยังไม่เบรกแค่นี้ มันยังสามารถไปได้อีก แล้วคุ้มจัดๆเลยอะที่ซื้อมายานลำเนี้ย ใช้ได้เลยอะทุกคน โอเค ลง โอ้ย บินบินบินทุกคนบิน เกือบตก โอ้ แล้วเราก็มาถึงเกาะ เรียกว่าเกาะอะไรวะเนี่ย เกาะอุกกาบาตตกเว้ยทุกคน ดูดิ โอ้โห อุกกาบาตลอย <laughs> ลอยด้วย ไม่ลงมาวะ เอ้ย แล้วเจอบักหำนี่จากเจ้างู เฮ้ย สามารถเก็บได้ด้วย เราสามารถเก็บเจ้างูนี่ได้ด้วยนะ มันเรียกว่างูหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าเก็บไปก่อน เก็บอะไรก็เก็บ มีให้เก็บก็เก็บ หรือว่าต้องเก็บให้ครบเท่าไหร่กี่อัน อย่าบอกนะว่าต้องเก็บให้หมด เฮ้ย เอ็งบ้าไปเปล่า ได้สมบัติมาอีกเวล โอ้ เรียกว่าตามหาโพเนกิฟกี่อันเนี่ย 5-6 อันแล้วเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย เพชรเพิร์ดเนี่ย สมบัติของวันพีชนี่มันหาได้ง่ายๆอย่างนี้เลยล่ะทุกคน เลย โอ้โหสวยงาม มันอยู่ข้างในเว้ย อ๋อ เหมือนเราต้องเข้าประตูแล้ว เราเจอเขาวงกตเว้ย เขาวงกตผึ้งน้อยเว้ย แต่ว่า <laughs> เขาวงกตนี้มันช่างง่ายดายเหลือเกิน เฮ้ย เราเล่นมุมสูงก็ถือว่าใช้ได้ โอเคครับ ไม่น่ายาก เขาวงกตอันนี้ เฮ้ย ได้แล้ว ได้เปล่าวะ โอเค โบนัสเกม สุดยอด สวยงามครับ แล้วเราก็กลับเรือ โอเค กลับมาที่เดิม สวยงาม โอเคฮะ งั้น EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะเว้ย บาย